Let's go. S I S T T T A R. Sister. Baby, stop breaking my heart. Oh no. You heard me? No more next time. I hope you got that boy. Hey girls, it's gonna be alright. Hey boys, better make it right. Hey girls, we got your back, got your back, got, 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 got your back.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมมาพบกับบุ๋มในรายการ Cawaii Donut นะคะ ตอนนี้บุ๋มก็อยู่ที่เดอะมอลล์บางแคค่ะ แต่ไม่ได้มาเดินช้อปปิ้งนะคะ บุ๋มนัดผู้ที่ผ่านการคัดเลือกของเรานะคะ ของโครงการ The โดนัท Project ของเรามาไว้ที่นี่ และตอนนี้อยู่กับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะน้องพลอย
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวแนะนำให้คุณผู้ชมเนี่ยได้รู้จักน้องพลอยกันหน่อย
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวนิชนันท์เบญจปัญญานุกูล ชื่อเล่นชื่อทอยค่ะ
ค่ะเห็นว่ามีปัญหาด้านผิวพรรณน้องพลอยมีปัญหาตรงไหนบ้างคะ
ก็ส่วนใหญ่จะเป็นผิวพรรณค่ะ ที่หมองคล้ำง่าย แพ้ง่าย แล้วก็เป็นคนที่สีผิวไม่สม่ำเสมอค่ะ แล้วก็ยังเป็นคนนอนดึกด้วยค่ะ ก็เลยสิวขึ้นเยอะ หน้าแห้งด้วย
อ่าค่ะ แล้วรู้จักโครงการของเราได้ยังไงอะคะ
ก็ส่วนใหญ่จะเป็นทางนิตยสารค่ะ ของ S Kawaii ค่ะ
อืมแล้วรู้สึกยังไงบ้างที่ว่าตัวเองเนี่ยผ่านการคัดเลือกเข้ามา
ก็แอบตื่นเต้นนะคะ ที่คิดว่าไม่คิดว่าจะติดเหมือนกันนะคะ
อืมแล้วเรารู้จักกับผลิตภัณฑ์โดนัทคอลลาเจนไหมคะ
รู้จักค่ะ เคยเห็นขายตามร้านวัตสันอยู่ค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะทางรายการก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ มามอบเป็นตัวช่วยให้น้องพลอยเนี่ยได้มีผิวพรรณที่เปล่งปลั่งสดใสมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็คือโดนัทคอลลาเจนนะคะ หมื่น มิลลิกรัมค่ะ เอาไว้ให้น้องพลอยเนี่ยนะคะ มีผิวพรรณที่ดีขึ้น แล้วเรามาดูกันว่า สาม เดือนน้องพลอยนี้จะสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้มากน้อยแค่ไหน และทุกๆหนึ่งเดือนบุ๋มจะมาตามเช็คน้องพลอยกันค่ะว่าน้องพลอยนี่สามารถยอมทำทุกอย่างเพื่อตัวเองมีความเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า แล้วพบกันนะคะสำหรับวันนี้รายการของเราหมดเวลาลงแล้ว สวัสดีค่ะ
My beautiful, my girl, and so beautiful, my girl. In the cube. <laughs> Girl, this is my confession. Drop that. Oh, listen to my heart. 내 맘 들어봐봐. 어떤 말로도 너를 표현할 수 없지만
그냥 내 스타일로 내 맘 들려줄게. Oh, listen, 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 girl. Nothing better than you. 세상을 다 줘도 You, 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 you. 너와 바꾸지 못해. Baby girl, 매일이.